นี่คือ ตู้โซน สิบแปด นิ้วนะครับ จาก Bose Audio Technic ตู้ที่หล่อและไม่เหมือนใคร ข้างละสี่ดอกนะฮะ Power Amp Team Audio นี่ข้างละหนึ่งแท่น นะครับ ตัวนี้ขับเบส อ่า เอ ซี สองห้าศูนย์ศูนย์สอง นะครับ แล้วก็กลางแหลม สี่ channel นะครับ กลางแหลมสองทางหรือสามทางพี่
สองทางครับ
สองทาง
ครับ
มาวะ นี่เลย ใช้ไม่เยอะนะ
ใช่ไม่เยอะครับ อาจารย์ในข้างหลังปุ่มลิงก์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับลิงก์
ต่อแค่อันเดียวเนาะ
ใช่ต่ออันเดียวก็ได้
ครับ
นี่นะครับ เบสก็ข้างละสี่นี่ ข้างละสี่ดอกเสียงกลางมีกี่ตู้วะ สองสี่หกแปด แปดตู้ นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนเหมือนกัน นี่ก็เป็นตู้โซนนะ นี่เลย เสียงดีนะใบเจ็ดพันเก้า ตู้โซนนะครับพร้อมดอกเจ็ดพันเก้า นะครับ ความแรงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ เดี๋ยวลูกค้าสั่งเพิ่มอีก แล้วก็กลางแหลมก็ฝั่งนี้ก็แปดเซตเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำ preset คอร์ดนะ ให้มันเสียงเนียนๆนะครับ โอเค ถ่ายรูปลงเพจก่อน